สวัสดีครับผมเต่าน้อยน่ารักจากช่อง BabbTaoTao ครับผมคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ 5 นะครับ จะเป็นเรื่องของ นวนิยายวิทยาศาสตร์นะครับ ประมาณนี้เลย นี่รูปแนวแบบ แบบเขาเรียกอะไรอะ มีเรื่องวิทยาศาสตร์ให้น่าสนใจนะ ทดลองเคมี อะไรต่างๆนะแต่งตัวแบบอวกาศอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้จะอยู่ในชุดของ Advanced Wildcard ที่มาจากเว็บ civitai ครับผมนะ ก็ก่อนที่จะทำรูปชุดนี้กันนะครับ ก็จะต้อง มีคอมพิวเตอร์ก่อนนะ แล้วก็มีการ์ดจอค่ายของ nvidia ซีรีส์ 3000 นะครับ ผมใช้ 3060 นะครับ แล้วก็ จะให้ดีก็เป็นรุ่น 4000 ขึ้นไปครับ จะดีกว่าครับ จะเร็วกว่า แล้วก็ติดตั้งโปรแกรม sd ให้เรียบร้อยครับ นะตัวนี้ แล้วก็ ติดตั้งส่วนเสริม dynamic prompt ให้เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะไปดาวน์โหลดตัวนี้กันนะครับผม อันนี้จะเป็นเรื่องของตัวนี้ ข้อ 5 แล้วนะครับ นิยายวิทยาศาสตร์ครับผม เดี๋ยวเข้าไปดูตัวอย่างกันนะครับ ว่าเราดาวน์โหลดแล้วเราต้องติดตั้งยังไง ประมาณนี้นะครับก็ กดดาวน์โหลดได้เลยนะ กดดาวน์โหลดได้เลย แล้วก็ผมจะเซฟไว้ที่ ไดซีแบบเต่าๆนะครับ เดี๋ยวเราจะไปขยายกันนะครับScience Fiction มีไฟล์มา 4 ไฟล์ครับ ก็ขยายไปที่ไดซีนะครับ sd นะครับ แล้วก็ extension dynamic prompt wildcard copy ไปเลย Science Fiction มีอยู่ 4 ไฟล์ เดี๋ยวขอลองกดตัวอย่างหน่อย บางทีเขามีตัวอย่างนะครับ ก็ดูหน่อย อันนี้เขาบอกว่ามี 4 ไฟล์ โอเค ก็ไปกดดูว่าพร้อมเขา มีแล้วนะครับกดมาใช้ได้เลย ลองก่อนครับ ถ้ามี error เดี๋ยวผมจะบอกว่า error ตรงไหน เดี๋ยวมาช่วยแก้กันครับ ตัวนี้เป็นของเขาเลยนะครับ เต็มๆ ส่วน negative ผมขอใช้ตัวเดิมๆของผมไปก่อนนะ แบบธรรมดา แนวตั้งก่อนแล้วกันนะ test ก่อนนะครับ ผมใช้ checkpoint เป็นแนวการ์ตูนนะครับ ก็คือ Hello Comic นะ ก็จะมี 2 ตัวที่แนะนำก็คือเป็น Realism กับ Real Cartoon Realistic นะครับ ที่เป็นเหมือนจริงนะ เป็นแนว photo รูปถ่าย ตอนนี้กำลังแบบบ้า Hello Comic เพราะว่ามันแนวแบบเส้นสายมันสวยงามแสงสีมันสดๆดีครับ มีความ contrast แบบแสงสว่างอะไรเงี้ย นี่ขยายยังไม่ได้ขยายเนี่ยยังไม่ได้ขยายยังประมาณนี้เลยป่ะ ไปดูกัน นี่ยังไม่ได้ขยายสวยรูปเนี้ย หุ่นผู้หญิงสวยมากเลยสวยเลยแสงสี ดีเลยครับนิ้วมือไม่รู้มองไม่เห็นว่า error เปล่าจริงขอขยายก่อนได้ปะ ผมอยากจะขยายเลือกรูปก่อน โอเค จริงๆถ้ามันรูปมันไม่มีปัญหาเรื่องหน้าจริงไม่ต้องใช้ตัวนี้ก็ได้นะ เสียเวลา ที่ใช้เวลาไป28 วินาทีนะครับสำหรับไซส์นี้นะ ผมใช้ขนาด640 คูณ 1080 เพราะว่ามันจะวาง3รูปพอดีนะครับอย่างที่บอก คลิปที่แล้วนะ มันจะทำ wallpaper ได้พอดีเลย อย่างเงี้ยแยกให้ดูว่าเป็น3รูป ครับ แล้วคลิปผมก็ลืมเปิดให้ดูนะ จริงผมต้องเปิดให้ดูที่ใด Science Fiction นะ รูปนี้ อันนี้เป็นปกกันเนี่ย3รูปอย่างนี้นะครับวางได้พอดีเลยซับไซส์อย่างนี้นะโดยที่ไม่ต้องขยายด้วยนะ แต่ที่ผมขยายเพราะว่าเผื่ออนาคตไว้เฉยโอเคเรียบร้อยครับเดี๋ยวจะไปซูมให้ดูนะครับ จริงผมมีโปรแกรมอยู่ตัวแล้วอันนี้ผม อยากเปิดให้ดูหน่อยครับแต่ว่าจะเปิดยังไงวะ คือเขาจะเทียบรูปให้ดูแบบ อย่างนี้ก็ดีอ่ะอันนี้เพิ่งรู้นะไม่นานนี้หรอกเพิ่งโหลดมาวันนี้เอง ขอไปเปิดเอาพุทดูก่อนครับ ไฟล์2ไฟล์หลังสุดมันจะเป็นรูปที่แบบยังไม่ขยายกับขยายใช่ป่ะ ผมจะลาก2รูปนี้ใส่นะปุ๊บ วิธีทำก็ทำอย่างนี้ครับ นี่ เอาเมาส์ลากเปิดได้นี่ ถ้าจะซูมก็ซูมได้ ใช้ Control Scroll นี่ครับ คือให้ดูแบบ ก็ทำดีอ่ะ จริงมันต้อง 100% นะถึงจะแบบเราจะเห็นว่าเส้นยังคมอยู่ ประมาณนี้ ผมขยายนะประมาณนี้เส้นสายแสงสีของ Hello Comic ครับประมาณนี้เลยสวย โอเค พร้อมผมเช็คก่อนนี่มันหลุดไปไหมเนี่ยมันหลุดไปปะ คนทำเขาก็เอ๊ะไม่ปานีตเลยแฮะ ทำไมเขาหลุดตัวนี้มาล่ะตัวนี้ไม่มีนะไฟล์เนี่ย เดี๋ยวผมขอไปเช็คก่อนว่า ทูอ่ะไม่มีครับใช่ป่ะ Fiction Space Suit ขีดทูอ่ะไม่มี ขีดทูอ่ะไม่มีครับผมมันไม่มีขีดทู เขาอาจจะทำขีดทูแต่เขาไม่ได้ให้เราอะเนี่ย โผล่มาแล้ว ขึ้นมาแล้วอันนี้คือเขาหาเจอแล้ว งั้นผมขอแก้ตัวครับอันนี้ขอเป็นแนวนอนเปลี่ยนบ้าง แก้เบื่อครับเปลี่ยนจากแนวตั้งเป็นแนวนอนดูครับ ก็คนทำเขาไม่ค่อยปราณีตเรื่องการให้ตัวอย่างพร้อมเลย งั้นก็เหมาะแล้วที่ผมมาทำให้ดู ในคลิปต่างๆเพราะว่ามัน error เกือบทุกตัวเลย ไอ้นี่สวย สวยครับสวยอันนี้สวย สวยปุ๊บเราขอขยายกดจึ๊กๆนะครับ ไม่ error แล้วนะเห็นป่ะ แท็ก underscore สองอันไม่มีอะไรป่ะไม่เจอแล้ว ไม่มี error บอกครับถูกต้องเลยนะเดี๋ยวเราสักครู่นะผมขอ gen รูปใหญ่สักทีก่อน นะโอเคเสร็จแล้ว โอเคครับอย่างนี้ใช้ได้เลยนี่ 100% เป็นอย่างนี้ สวยนะครับ มีไฟไหม้ด้วยเหรอข้างหลัง โอเคครับแนวนอนประมาณนี้เลยก็คือตัว Hello Comic เนี่ย ทำแนวนอนไซส์นี้ได้เลยครับ ผมชอบเลยแนวนี้สบายใจครับ สีสันสวยงามนะครับอ่ะ แท็กไม่ error แล้วครับสบายแล้วเดี๋ยวผมจะเปิดดูผลงานที่ผมทำให้นะครับทำมาล่วงหน้าแล้วเรียบร้อยเนี่ยเปิดให้ดูนะครับ แล้วพร้อมที่จะทำให้มาแบบมี error ทุกอันเลยต้องมาแก้แท็กกันครับ แม่ ถ้าเรารู้ก็ไม่เป็นไรครับ มาดูผลงานที่ผมทำแล้วนะครับ แนวการ์ตูนก่อนนะครับแนวการ์ตูน นี่อวกาศเลย อ๋อเมื่อกี้รูปเมื่อกี้ไม่ได้ขยายนะมันก็เลยนี่ตัวนี้คมมากเลยครับผมเส้นคมเลย 100% ไม่สามารถซูมดูให้ทุกรูปได้นะ แต่บางรูปก็จะซูมเข้าไปนะครับ ให้เห็นลายเส้นเองว่าเขาทำ comic สวย มีความคมของเส้นเกิดขึ้นนะ แต่ชอบนะบางคนก็ชอบแบบแนวก็เรียกอะไร ออร่าแบบ เบลอๆนิดนึงอ่ะ นวลๆอ่ะ อย่างนี้ผมสวยครับผม ชุดผมสวย ชุดเซ็กซี่มากครับ ชุดคล้ายแต่ก็ไม่เหมือนกันนะ นี่เหมือนอยู่ใต้น้ำ หรืออควาเรียม นี่อวกาศนะครับ อวกาศ มีดวงจันทร์นะครับ อันนี้เป็นชุดแบบเหมือนอวกาศเลย แน่แสงเงามันไปเลยครับ ชุดหนังแบบลาเท็กซ์ ตอนนี้อยู่ในป่าหมดแล้วนะครับสำหรับแบบการ์ตูนนะ ต่อไปแนวเหมือนจริงครับ Photorealistic อันนี้น่ามาจาก Religion ป่ะ แล้วก็ Real Cartoon นะครับ Realistic อันนี้ชุดสวยมากนะชุด นี่ผมเท่มากผมนะครับ Very long hair จะเป็นแบบนี้ นะ ดูผมนี่ ถึงพื้นน่ะ การ์ตูนมากๆเลยการ์ตูนมันก็ไม่สนใจเลยยาวแค่ไหนก็ได้ สวยมากผม นี่ error นะตรงท้อง โอเคแต่งชุดกันแปลกๆหมดเลย ต่อไปเป็นแนวนอนหน่อยนะครับเป็นแนวนอนทำแบบ wallpaper ดูดิ เรียวการ์ตูนแน่ๆเลยเนี่ย นี่เป็นแนวไซบอร์กปะ ก็ไม่ถึงขนาดนั้นใช่ปะ แต่แบบ มีตัวกันที่ไหล่อะเท่มาก อ่ะไม่เป็นไร ก็จะหลุดไปบ้างนิดหน่อยนะ ผมต้องตัดต่อเหนื่อยเลยล่ะ โอ้อันนี้ก็หน้าอกใหญ่มากจริงๆแล้วก็ชุดเกราะเขาก็เลยนูนออกมาแบบเป็นลูกบอลเลย แปลก ชุดแปลกๆนั่นเลยเนี่ย อันนี้ใต้น้ำ โอ้นี่สองคนครับ อันนี้กว้างดีนะวิวกว้างครับ นี่หน้าอารมณ์แบบ ตกใจหรืออะไรสักอย่างแล้วตาสวยจังเลยครับสีฟ้าเลย โอ้หมดแล้ว มีตาสีฟ้าอยู่หลายอัน อ่ะโอเค ประมาณนี้นะครับผลงานที่ทำไว้ล่วงหน้านะครับของอันนี้นะชุดนี้ของ ชุด Science Fiction Kit เนี่ยได้ประมาณนี้เลย นี่อันนี้ผมก็ทำ wallpaper โชว์ไว้แหละประมาณนี้เลยนะครับสวย นี่ปกก็จะใช้นี้นะปกแบบปกคลิปอันนี้นะครับนี่ใช้นี้เลย นี่จะเน้นฮัลโหลนะครับฮัลโหล comic นี่แหละแนวการ์ตูนนะครับการ์ตูน comic ก็เป็นการ์ตูนฝั่งอเมริกาแหละ โอเคครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก็ที่เหลือนะฝากไปแก้ prompt ปรับ prompt กันเอาเองนะครับ ก็จะได้ผลงานที่ดีขึ้นต่อไปนะแต่ว่าพื้นฐานเราเอามาจากของเขานี่แหละเอาไปปรับปรุงต่อสบายๆต่อไปคลิปหน้าครับจะเป็น คลิปที่6ครับจะเป็นเรื่องของ Sexy Maid เป็นแม่บ้านสุดเซ็กซี่นะแต่งชุด maid ครับผมเป็นชุดแม่บ้านครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ